สวัสดีครับวันนี้เกมบรีผมครับ Mr.K วันนี้ครับกาชาใหม่ครับได้มาแล้วนะครับ กาชาของอิคาคุกิมจอครับ แล้วก็ใครนะอีกคนหนึ่ง ใครนะลืม <laughs> ใครนะ อิคาคุกิมจออ้อและก็ไอเจ้าเอเดนะครับมันชื่ออะไรนะ เอโดลาโดใช่ไหมเอเดเอโดนั่นแหละไอเจ้าเอโดนะครับก็มาแล้วนะครับ ซึ่งกาชาเนี้ยหลายคนแหละไม่เปิดกันแน่นอนเลย ซึ่งวันนี้ผมจะเปิดกาชานี้นะครับ ประมาณ 2 ครั้ง ถ้ามันดีหน่อยก็จะเปิด 3 ครั้งนะครับ แต่คือขั้นต่ำเลยคือ 2 ครั้งนะครับ เปิดแค่นี้พอ คือกาชาเนี่ยตัวละคร 3 ตัวละครนี้ครับกิมจอ ไอเจ้าอิคาคุ แล้วก็ไอเจ้าเอเด้เนี่ยสามตัวละครเนี้ยมันสามารถเปิดหาได้จากตั๋วฟรีนะครับ ตั๋วฟรีตั๋วสีรุ้งนั้นมีสิทธิ์ที่จะออก 3 ตัวละครนี้นะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากจะเปิดหาตั๋วรุ้งมาเปิดดีกว่าเนาะ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่ากาชานี้อย่าเปเยอะ แนะนำว่าหาตั๋วรุ้งมาเปิดดีกว่าเนาะ เพราะกาชานี้มันทุ่มเพชรไปไม่คุ้มนะครับ แล้วก็มีกาชาฟรีเนาะกาชาฟรี โอเค ตอนนี้มันมีกาชาพันปี กาชานิยาย กาชา 50 ล้านดาวน์โหลด ถ้าผู้เล่นใหม่นะ ผมแนะนำเลยกาชา 50 ล้านดาวน์โหลดคุ้มที่สุดนะครับ เพราะกาชานี้มันจะมีตัวละครที่เอาไว้คูณ drop น้ำหอม หรือเพิ่มในการ drop น้ำหอมด้วย ผมคิดว่าคุ้มที่สุดเลยนะครับ หรือไม่ก็กาชาของนิยายก็ได้เนาะ ซึ่งกาชาของพันปีตอนนี้คือกาชาพันปีของไอ้เจ้าคีราตัวเดียวนะครับ ไม่ค่อยคุ้มครับ ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำกาชา 50 ล้าน หรือไม่ก็กาชาของนิยายดีกว่านะครับ กาชาใหม่เนี่ย อย่าไปเปิดมันเลย เอาตรงๆเลยนะ อย่าไปเปิดมันเลย <laughs> ซึ่งอย่างแรกครับ ผมจะมาดูไอ้เจ้าอิคาคุก่อนนะครับ อิคาคุนั้นมันคือตัวละครสายตีธรรมดาเพียงหนึ่งเดียวในกาชานี้นะครับ และก็เป็นตัวละครที่คาดว่าน่าจะเอามาแทนแชทคุงครับ ในโหมดของ PVP นะครับ อิคาคุตัวละครตัวนี้มีหลายคนแหละที่พูดถึงกันครับว่าตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เก่งๆมากๆ ในโหมดของ PVP ตัวต่อไปนะครับ ซึ่งอย่างแรกครับ ผมจะไปดูค่าพลังของแชทคุงก่อนครับ และก็เอามาเปรียบเทียบกับอิคาคุนะครับ มาดูกันครับว่าแชทคุงกับอิคาคุนั้นค่าพลังจะแตกต่างกันประมาณไหนครับ แชทคุงครับเป็นสายตีธรรมดานะครับแบบตีระยะใกล้เนาะมีค่าพลังครับเลือดอยู่ที่ 1081 พลังโจมตีอยู่ที่ 733 พลังป้องกันอยู่ที่ 388 สกิลผู้สังหารก็คือโจมตีหัวหน้าหน่วยแรงขึ้น สกิลลิงก์ก็คือจะถึกขึ้น 16% นี่คือค่าพลังโดยรวมนะครับ และก็อาบิก็จะมีการเพิ่มฮิตของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 1 ฮิต เพิ่มระยะเวลาในการ buff โจมตีเพิ่มขึ้น และก็ไม่ติดชะงักครับ นี่คือค่าพลังแล้วก็สกิลอาบิของแชคคุงนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีค่าพลังโจมตีได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะคือตัวละครเก่าๆเนาะ แต่จุดเด่นๆครับที่ทำให้แชคคุงนั้นอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ในโหมดของ PVP ก็เพราะมันตีรัวมากๆ และก็ถึกมากๆครับ และก็มีสกิลในการ buff โจมตีได้ด้วย ต่อไปครับ เราไปดูอิคาคุกันครับ อิคาคุครับก็เป็นสายตีธรรมดานะครับ แบบตีระยะใกล้เนาะ มีค่าพลังครับเลือดอยู่ที่ 1,123 มากกว่าแชคคุง พลังโจมตีครับอยู่ที่ 777 มากกว่าแชคคุงตั้ง 40 กว่า พลังป้องกันครับอยู่ที่ 397 นะครับ ถือว่ามากกว่าแชคคุงอีกนะครับ ค่าพลังโดยรวมครับมากกว่าแชคคุงนะครับ ประมาณ 30-40 เลยนะครับ ส่วนสกิลผู้สังหาร สกิลผู้สังหารก็คือโจมตีพวก Hollow แรงขึ้น ซึ่งตรงจุดนี้ผมคิดว่าสกิลผู้สังหารของแชคคุงดูดีกว่านะครับ เพราะบางทีแชคคุงนั้นอาจจะเจอกับพวกป้าอุโนฮานะ หรือไม่ก็เคมปจิที่เป็นหัวหน้าหน่วยเนาะแชคคุงก็จะตีแรงมากกว่านะครับ แล้วก็สกิลลิงก์ก็คือจะถึกขึ้น 16% นะครับ สกิล RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีไปอีก 40%ตายเกิดได้ 100% 1 รอบ แล้วก็ไม่ติดสถานะอ่อนแรง 100% การอ่อนแรง 100% หมายความว่าถ้าหากเจอสกิลของไอ้เจ้า ยูแกรม ไอ้เจ้าเอียคุนี้จะไม่โดนสกิลของอ่อนแรงนะครับ แล้วก็เพิ่มฮิตของการตีธรรมดา เพิ่มเวลาของการตีสกิล เพิ่มเวลาของการ buff แล้วก็ไม่ติดชะงักนะครับ ค่าพลัง และพวกอาบิโดยรวมนั้นถือว่าดูดีกว่าแชคุงมากๆนะครับ แต่แชคุงนั้นถ้ากระโจมตีของแชคุงนั้นจะมีการติดไฟฟ้าด้วย แต่อิกาคุนั้นไม่มีการติดอะไรเลยครับ สกิลไม่ตายก็ไม่มีผลของอะไรเลย ซึ่งหมายความว่าสกิลไม่ตายกับท่าโจมตีที่เป็นการโจมตีสกิลนั้นดีกว่านะครับ แชคุงดูดีกว่าเนาะ แต่ถ้าดูโดยรวมแบบเนี้ยดูแค่โดยรวมนะครับ ถ้าเราไม่ดูถึงพวกสกิลเนี่ย ผมคิดว่ายังไงยังไงครับเอียคุนั้นดูดีกว่าแชคุงมากๆนะครับ คาดว่าไอ้เจ้าหมอเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครในโหมดของ PVP ตัวละครใหม่แน่นอนนะครับ ต่อไปครับเราไปดูการโจมตีครับว่าการโจมตีนั้นจะรวดเร็วเหมือนแชคุงหรือเปล่า การโจมตีครับ การโจมตีผมคิดว่าแชคคุงเนี่ยดูไวกว่านะครับ คือระยะของอิคาคุนั้นมันค่อนข้างจะกว้างอยู่ครับกว้างกว่าแชคคุงแต่ในโหมดของ PVP นั้น ระยะกว้างไม่กว้างครับไม่ค่อยเกี่ยวนะครับ เกี่ยวอยู่ที่ว่ามันจะไวแค่ไหนนั่นแหละ นี่ครับ คือระยะดูกว้างกว่านะ แต่ตัวเลขรู้สึกว่าแชคคุงนั้นจะดูตีเร็วกว่าอิคาคุประมาณ 0.5 วิหรือ 1 วินะครับ แชคคุงนั้นดูโจมตีเร็วกว่าอิคาคุนะครับ ซึ่งพอมาดูแบบนี้ครับไอ้เจ้าแชคคุงกับอิคาคุนั้นก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ แชคคุงก็จะมีการติดไฟฟ้าได้ด้วย และก็การโจมตีธรรมดานั้นค่อนข้างจะไวมากๆ ดูไวกว่าไอ้เจ้าอิคาคุนะครับประมาณ 0.1 วิหรือประมาณ 1 วินะครับ และก็ส่วนไอ้เจ้าอิคาคุนั้นข้อดีก็คือมีค่าพลังสูงกว่า และก็ skill อาบิดีกว่ามากๆนะครับ ก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ ซึ่งถ้าจะให้มีตัวละครอิคาคุนั้นเอาไปลง PVP ใน rank สูงเยอะๆในตอนนี้อาจจะยังหายากนะครับ เพราะ ต้องมานั่งปงนั่งปั้นกันใหม่นะครับ ก็ถ้าผ่านเวลานี้ไปประมาณเดือน 2 เดือน เราอาจจะได้เห็นไอ้เจ้าอิคาคุ ในโหมดของ PVP เยอะขึ้นนะครับ อาจจะได้เห็นเยอะขึ้นเนาะ แต่แชคคุงยังไงยังไงผมก็คิดว่ายังคงไม่หายไปนะครับ ยังไงก็ยังอยู่เนาะ ซึ่งถ้าเรามองกันอย่างนี้นะ สีฟ้าเนี่ยมีทั้งหลวงพ่อแชคคุง แล้วก็เจ้าอิคาคุในโหมดของ PVP สีฟ้าเยอะไปละ3ตัวเลยนะครับ คือทางเกมเขาอาจจะสร้างออกมาเพื่อจะเอาไว้ต่อกรกับเจ้ายูแกรมก็ได้ คือยูแกรมมันเป็นสีแดงใช่ไหมล่ะ เอาสีฟ้าออกมาเลย3ตัว และเพื่อจะต่อรองกับยูแกรม แต่ถ้าของเท่ากัน ยังไงยังไง ผมก็คิดว่ายูแกรมมันก็ได้เปรียบอยู่ครับ เพราะยูแกรมนั้นมันอมตะ10วิใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม10วิหรือ20วินะ10วิสิ อันน่ะ คือ10วินั่นน่ะ มันยังไงยังไงมันก็เก่งกว่า ไม่มีตัวละครที่สามารถโจมตีแบบทะลุอมตะมาได้ ผมก็คิดว่า ยูแกรมยังไงก็ยังเทพกว่าใน PVP นะครับ คือที่ผมพูดนี้คือผมดูแค่ค่าพลังกับ skill อาบินะครับ แต่ยังไม่ได้เคยเอาไปลองเล่น หรือยังไม่เคยเห็นใน PVP ของจริงนะครับ ผมพูดแค่ทางทฤษฎีนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคมาเปิดกาชากันเลย โอเค ขอเปิดกาชาฟรีก่อนสิ ซึ่งกาชาฟรีเนี่ยมันสามารถเปิดได้อาทิตย์ละครั้ง และตอนนี้คืออาทิตย์ที่ 3 แล้ว อาทิตย์ที่ 3 แล้วผมยังไม่ได้ตัวละคร 5 ดาวจากกาชาฟรีเลย มา กาชาฟรีอาทิตย์ที่ 3 จัดไป ดูซิมันจะรุ่งหรือเปล่ากาชาฟรีเนี่ย <laughs> คือขนาดกาชาฟรีวันละครั้งยังออกยากเลย เนี่ย ผมเปิดกาชาช่วงหลังๆเนี่ยนะ ผีเสื้อออก3ตัวตลอดนะ ออก3ตัวออก3ตัวออก3ตัวเกือบทุกครั้งที่ผมเปิดเลย แต่มันออกแบบเนี้ย3ตัวออกเกลือแบบเนี้ย มันโคตรจะหงุดหงิดเลยนะ คือถ้ามันจะเกลือมันจะออก4ดาวอย่างเงี้ย ขอละอย่ามา3ตัว ถ้าจะออก4ดาวอย่ามา3ตัวเลย เห็นแล้วมันหงุดหงิดอะตรงๆนะโคตรหงุดหงิดเลย มาเปิดกาชาขอเปิดตัวฟรีก่อนมีใบเดียวนั่นแหละ ฮะ5ดาวเอาเฉยเหรอตัวฟรี โอ้มีแล้วล่ะมาเอดะโอ้มาเอดะ ฮะใบเดียวก็ออกเหรอ5ดาว โอเค ลิลูกะก็ได้นะผมยังไม่มีเลยลิลูกะเนี่ย มา เปิดกาชาใหม่ครับครั้งที่หนึ่ง สุดไป รุ้งจงมารุ้งจงมา5ดาวจงมารุ้ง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  โอ้ปฏิเสธปฏิเสธ ตัวอะไรก็ได้ ทิออซีฮาริเบล ฮาริเบล เบสไมเบสฮาริเบล จำได้เลย มีแล้วนะผมมีแล้วนะครับ skip เลยโอเคครั้งแรกได้ฮาริเบล ก็ถือว่าอ่ะยังดีที่มันยังออกสีรุ้งให้อะเนาะ ขอตัวใหม่สักตัวได้ไหมขอตัวใหม่สักตัวหนึ่งเอาใครก็ได้กิมจออิกาคุหรือเจ้าเอเด้ก็ได้นะ ตัวอะไรก็ได้นะมาตัวอะไรก็ได้มา สักตัวหนึ่ง กิมจอ skill ไม่ตายโคตรห่วยแตกอะคือวิ่งเข้าไปต่อยอะจึก จบเลยอะ โอเคจบครับผมก็จบเหมือนกันผมไม่เปิดต่อแล้วเอาแค่นี้พอคลิปนี้เป็นคลิปมาพูดถึงกับไอ้เจ้าอิกาคุกับเจ้าแชทคุงแล้วกันนะ ไม่ใช่คลิปเปิดกาชา <laughs> เอาตรงๆเลยขอบ่นเลยคือตอนนี้ผมโคตรเบื่อเลยผมเปิดกาชาไปประมาณ1,000 กว่าเพชรแล้วอะ2,000 กว่าเพชรแล้วก็เพชรก็หายากเพชรเป็นเพชรเติมตังค์แล้วก็ อย่างเงี้ยออกอย่างเงี้ยผมโคตรจะเบื่อเลยรู้สึกว่าอยากจะเลิกเล่นมันโคตรๆเลยอันนี้คือพูดตรงๆนะโคตรเบื่อเลย กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับในใต้คลิปนะสวัสดีครับ